โอเคครับ เปิดหนังสือไปหน้าที่16อันนี้เรื่องพิลาละปตกะ เศรษฐีก็คืออะไรเศรษฐี ตีนแมว โอเคครับนิมนต์สมณเณรอภิลักษ์เสียงดังฟังชัด ถึงตรงไหนนะท่านแปลถึงตรงไหน ถึง
ปริวาสัมปท ติ
ตรงนี้ โอเค นิมนต์ครับ
เริ่มแต่เรื่องแรก
เรื่องเลยเริ่มต้นเรื่องเลยก็ได้
พิลาลปทะกับเศรษฐีวัตถุ อันว่าเรื่องของเศรษฐีอีกไหมครับ เศรษฐีนี่ว่าปยาวิเตข้าพเจ้าได้กล่าว สถานศาสดาวิหารโตเมื่อทรงประทับอยู่เชตวนีในพระเชตวันอารภะโสปารภ พิลาระ ปทะกับเศรษฐี
เศรษฐิง
ซึ่งเศรษฐีชื่อว่าพิลาระปทะกะ กเถสีทรงแสดงอยู่
ตัดแล้ว
ต้องตัดอยู่
ตัดแล้ว
ต้องตัดแล้วธรรมเทศนาซึ่งธรรมเทศนาอีมานี้ดีว่า มาวะมันเยหะ ปุญญาสา
ปุญญสะ
ปุญญาสา
ดังนี้เป็นต้น
อิติดังนี้เป็นต้น อีดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงสมัยเยในสมัยหนึ่งชนาวชนทั้งหลาย สาวัตถีวัติโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโดยปกติ เทติ ย่อมถวายทานังซึ่งทานภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุพุทธมุขสะมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข วะคับพันเทนะ ด้วยการผูกกันโดยเป็นพวก อัตถทิวสังครั้งนั้นในวันหนึ่ง สัทธานวศาสดากรุณโต เมื่อทรงกระทำอยู่อนุโมทนาซึ่ง
เมื่อจะเอาเมื่อเอาอยู่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
เมื่อทรงกระทำ อนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนา อาหารแล้วเอวังอย่างนี้ ติว่าอุบาสกาดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย เอกโจบุคโรอันว่าบุคคล บางพวก
อะไรกันแน่ อันว่าบุคคลบางคน
อันว่าบุคคลบางคนอิทะโลเกในโลกนี้ เทติย่อมให้ทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตนนาสาปเทติย่อมไม่ชักชวน ปราบุคคลซึ่งบุคคลอื่นโสบุคโล อันว่าบุคคลนั้น ละปติย่อมได้โภคสัมปทานซึ่งโภคสมบัติ โนละปติย่อมไม่ได้บริวารสัมปทานซึ่งบริวารสมบัตินิพพั นิพัตต ฐานีในที่แห่งตนบังเกิดแล้วและบังเกิดแล้ว เอกโจบุคโลอันบุคคลบาง คน
บางคน
นะเทติ ย่อมไม่ให้ทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตนสมาทเปติย่อมชักชวนปรังบุคลังซึ่งบุคคลอื่น โสบุคโลนะบุคคลนั้นลภติย่อมได้บริวารสัมปทานซึ่งบริวารสมบัติ โนลภติย่อมไม่ได้โภคสัมปทานซึ่งโภคสมบัติ นิพัต
นิพัต
นิพัตตฐานีในที่แห่งตนบังเกิดแล้วและบังเกิดแล้ว
อันนี้มันไม่ต้องออกคำว่าตะถัดนะนิพัตตะนิพัตตัตฐานี
นิพัตตนี้
ต่อมา
เอกโจบุคโลอันบุคคล บางคน นะเทติย่อมไม่ให้ทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตนจะด้วย นะสมาทเปติย่อมไม่ชักชวน ปรังบุคลังซึ่งบุคคลอื่นจะด้วยโสบุคโลอันบุคคลนั้น เป็นว่า
โนรปติ
โน ลภติย่อมไม่ได้โภคสัมปทานซึ่งโภคสมบัติโนลภติย่อมไม่ได้บริวารสัมปทานซึ่งบริวารสมบัติ นิพัตตฐานีในที่แห่งตนบังเกิดแล้วและบังเกิดแล้ว โสบุคโลอันบุคคลนั้นวิคาสาโท เป็นผู้เคี้ยวกินซึ่งวัตถุอันเป็นเดน เป็นมุตวาเป็น วิจารติย่อมเที่ยวไป เอกโจบุคโลอันว่าบุคคลบางพวก
บางคน
เป็นบางคน
ถ้าบางพวกมันจะเอกเจไงเอกเจ
เอก ติปะ
มันจะเป็นพหุวจนะ
เอกโจบางคน เทติย่อมให้ทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตนจะด้วยสมาทเปติย่อมชักชวน ปรังบุคลังซึ่งบุคคลอื่นจะด้วยโสบุคโลอันบุคคลนั้นลภติย่อมได้โภคสัมปทานจะซึ่งโภคสมบัติด้วย บริวารสัมปทานจะซึ่งบริวารสมบัติด้วย นิพัตตฐานีในที่แห่งตนบังเกิดแล้วและบังเกิดแล้ว ติดังนี้
แค่นี้ โอเคครับสมณนิมนต์สมณเณร คุณคำ ถึงแล้ว นี่ นิมนต์ มันถึงเวลาแล้ว ถ้าไม่เช่นนั้นก็ พี่จิรายุทธ เทโก เพลิน เขาแปลเร็วมาเลยมาถึงพอดี ตั้งแต่เถโกก็จบประมาณ จบ
อัฏฐครั้งนั้น
ให้จบตรงหน้า วิจริตรงนี้ เริ่มได้เลยครับ
อัฏฐครั้งนั้นเอโก ปัณฑิตปุริโส อันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิต คนหนึ่งสุตวาฟังแล้ว ตังธรรมเทสนังซึ่งพระธรรมเทศนา นั้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอโหโอ กรณัง อันว่าเหตุ
ใช่อีทางกรณังอันว่าเหตุนี้
อิทังกรณังอันว่าเหตุนี้อัจฉริยัง อัจฉริยัง อัศจรรย์
แปลเป็นลิงกถาก็ได้น่าอัศจรรย์หรืออัศจรรย์
อัจฉริยังอัศจรรย์ อันว่าเรากริสามิจะกระทำกัมมังซึ่งกรรม อุภยสัมปติ วัตตนิกัง อั
อ่านประกอบแล้วในอัน
นประกอบแล้ว
ยังสมบัติทั้งสองให้เป็นไปพร้อม
อันประกอบแล้ว สมบัติทั้งสองให้เป็นไปพร้อม อิธานิในการนี้อิติดังนี้ อาหะ กล่าวแล้ว สัทธารังอุทายะคมนากาเล ในการแห่งพระศาสดา
ถ้าจะแปลไปเลยมันต้องกราบทูลแล้วกะก่อนกราบพระศาสดานี่ในการเป็นที่
อาหะกราบทูลแล้ว สัทธารังกราบกับพระศาสดาอุทายะคมนากาเล ในการ
เป็นที่
เป็นที่ ลุกขึ้น
แล้ว
แล้ว
เสด็จไป
เสด็จไป
ว่า
ว่า พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเห อันว่า ท่านทั้งหลาย คันหาถะ จงถือเอาภิกขังซึ่งภิกษา อัมหากังของ ข้าพระองค์
ทั้งหลาย
ทั้งหลายสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า ปนะก็ อัตโถอันว่า ประโยชน์
และความต้องการ
อัตโถอันว่าความต้องการ ภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลาย อัตถิมีอยู่
เอากิตตเกหิด้วย มีประมาณเท่าไหร่
กิตเกหิภิกขุหิ ด้วยภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่าไหร่ อัตถิมีอยู่อิติดังนี้
เอาเตก่อนด้วยมีอยู่แก่ท่าน
มีอยู่เตแก่ท่านอิติดังนี้ โสบัณฑิตปุริโสอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้นอาหะกราบทูลแล้วอิติว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
อัตโถ
อัตโถอันว่าความต้องการภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลาย สัพเพหิ มีประมาณเท่านี้
ด้วยความต้องการด้วยภิกษุหลายทั้งปวง
ทั้งปวง
อัตถิ
อัตถิมีอยู่
เม
เมแก่ข้าพระองค์อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดา นิมันตนังยังคำนิมนต์อธิวาเสสิ ให้อยู่ทับแล้ว โสปิ ปัณฑิตปุริโสอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตแม้นั้นปวิสิตวา
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วคามังสู่บ้าน
อุโค
อุโคเสนโตวิจรติ
วิจริ
วิจริ ย่อม
ไม่นี่คืออัจฉตนี เที่ยวเป่าร้องอยู่แล้วว่า
เที่ยวเป่าร้องอยู่แล้วว่า อามะตาตาแนะแม่และพ่อ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ประธาน
ภิกขุสังโฆ อันว่า ภิกษุสงฆ์
อันนั้นโอเคทับศัพท์ได้
อันว่าภิกษุสงฆ์พุทธประมุขโข มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข
มยา
มยาอันข้าพเจ้า นิมันติโต นิมนต์อยู่
นิมนต์แล้ว
นิมนต์แล้วสวาตนายะ ด้วย
เพื่อ
เพื่อ
เพื่อภัตบริโภค
เพื่อภัตบริโภคโยปุคโลอันว่าบุคคลใด
เพื่อภัตบริโภคอันจะมีในวันพรุ่ง
เพื่อภัตบริโภคอันจะมีในวันพรุ่งโยปุคโลอันว่าบุคคลใด สัก
แล้วก็
โกติย่อมอาจทาตุงเพื่ออันถวาย ที่ ยตกานัง ซึ่ง
แก่
ภิกขุหิไอภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายยตกานัง
ภิกขุ มีประมาณเท่าใด
มีประมาณเท่าใดโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น
เทตุ เทตุอยู่อีกหน้า
เทตุ
จงให้
จงให้ ตันตุลาทีนิ
วัตถุนี้
วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายมี อะไร
ข้าวสาร
มีข้าวสาร
เป็นต้น
มีข้าวสารเป็นต้น อัฏฐายะ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ยาคุอาทีนังวัตถุนัง
ยาคุอาทีนังภิกขุนัง
ให้วัตถุวัตถุ
วัต ยาคุอาทีนังภิกขุนัง
วัตถุ
วัตถุนัง ซึ่ง
เพื่อประโยชน์แก่
เพื่อประโยชน์แก่ วัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มเป็นต้น
ส่วนตตกานังก็ยกภิกขุนังเข้ามา
ตัตกานังภิกขุนัง
เพื่อ
เพื่อภิกษุทั้งหลาย
มีประมาณเท่านั้น
มีประมาณเท่านั้น
ขึ้นประธานมา
มะยังอันว่า เราทั้งหลาย อัญญมัญญังยังกันและกัน ปัจจาเปตวา ให้อะไร
ให้หุงต้มแล้ว
ให้หุงต้มแล้ว
เอกสมิงฐาเน
เอกสมิงฐาเนในที่นี้
ในที่หนึ่งในที่หนึ่งในที่แห่งหนึ่ง
เอกสมิงฐาเนในที่แห่งหนึ่ง
ทัสสามะ
ทัสสามะจักถวายทานังซึ่งทานอิติดังนี้
โอเค พอ ก็จบไปอีกหนึ่งหน้า เดี๋ยวมาดูทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับดูบนกระดานนะครับดูบนกระดานด้วย หลังจากที่ งีบกันไปได้สักพักแล้วก็ดูบนกระดานได้แล้ว อันนี้ก็ทำไมเขาจึงเรียกว่าพิลาละปตกะเศรษฐีตีนแมวอันนี้เข้าใจเนื้อเรื่องของอันนี้ไหม เพราะว่าเด็กเขาใช้ นิ้วมือจกเอานิดๆของเอาใช้นิ้วมือจกอ่ะเหมือนคล้ายๆแบบ ขาแมวตีนแมวอ่ะเขาเรียกว่าเศรษฐีตีนแมว ให้ไปทีนิดทีนิดไม่ได้ให้เยอะ เป็นเศรษฐีแต่ว่าให้ไปนิดเดียว นี่ก็เรื่องของเศรษฐี ชื่อว่าพิลาละปตกะก็คือเศรษฐีตีนแมวแหละมายาวุจเตียงข้าพเจ้าจะกล่าว สถานวสัตดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรพะทรงปาลบ พิลาละปตกะเศรษฐีซึ่ง เศรษฐีชื่อว่าพิลาละปตกะแปลทับศัพท์ไปเลยกเทสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่ง พระธรรมเทศนานี้อิติว่ามาวะมัญเยทะปุญญสะ ดังนี้เป็นต้น เห็นไหมเนี่ยคือทำไมตรงนี้จะแปลว่าดังนี้เป็นต้นก็เพราะว่า คาถาเนี่ยเขายกมาแค่บาทเดียว ที่จริงแล้วมันมี เป็นคาถาเลยแต่ยกมาแค่บาทเดียวมันจึงไม่ใช่ว่าส่วนที่สมบูรณ์ก็เลยใช้ว่าดังนี้เป็นต้น ที่ดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงสมเยในสมัยหนึ่ง ชนะว่าชนทั้งหลายสาวัตถีวาสิโนผู้อยู่ในเมืองสาวัตถีโดยปกติเทนติย่อมถวายทานังซึ่งทานภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขสะมีพระเจ้าเป็นประมุข วัคคะพันเทนะ โดยการผูกกันเป็นพวก โดยการผูกกันเป็นพวกคือรวมๆกันมา แล้วก็ อเถกทิวสังก็ครั้งนั้นในวันหนึ่งสถานวสัตดากรนโตเมื่อทรงกระทำหรือทรงกระทำอยู่อนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาอาหะ ตรัสแล้วเอวังอย่างนี้เปิดถึงตรงนี้เลยอิติว่า นี่อุปาสกา อันนี้แปลว่าอะไร ดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย อันนี้ทำไมเขาเรียกว่าเป็นอุบาสิกาคือมนุษย์ทั้งหลายมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะฉะนั้นตัวเนี้ย มันคือมันเป็นทวัน ธรรมสมาเป็นทวันธรรมสมา แต่ว่า มันลบออกไปตัวหนึ่ง ที่จริงแล้วในรูปวิเคราะห์จะมีคำว่าอุปาสโกจะอุปาสิกาจะ เงี้ยแต่ก็ลบไปตัวหนึ่งจึงออกคำว่า ทั้งหลายด้วยก็เหมือน เวลาเรียกสารีปุตตาเงี้ย ทำไมพระสารีบุตรมีองค์เดียวทำไมเรียกว่าสารีปุตตา ก็แปลว่า มีคนหนึ่งถูกลบไปแต่เวลาแปลต้องออกมาก็คือดูก่อนพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งหลาย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ทวันธรรมสมาธิที่ลบไว้ บทหนึ่ง เหลือบทเดียวก็เรียกว่าเอกเสสสมาธิ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เรียนเพราะว่าเราจะเรียนสมาธิธรรมดา แต่ตอนนี้ก็มีคำว่าทั้งหลายดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย เอกโจปกุระบุคคลบางคนอิทะโลเกในโลกนี้ เทติย่อมถวายทานังซึ่งทาตนาด้วยตน นะสมาทเปติย่อมไม่ชักชวนปรังปรังซึ่งบุคคลอื่น จากนั้นก็ถือว่ามีกิริยาคุณภาคสองตัวประธานตัวเดียวใช้รวมกัน แล้วก็โสปกุรว่าบุคคลนั้น ลปติย่อมได้โภคะสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะหรือจะแปลแบบที่สมณเณรอภิรักษ์ก็ได้ซึ่งโภคสมบัติก็ได้ หรือจะไปออกทุกศัพท์ก็ได้ย่อมได้ซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ โนแล้วก็ใส่ลปติมาเกียร์กุภาอีกหนึ่งตัวด้วยย่อมไม่ได้บริวาระสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วย บริวารนิพพตะนิพพตฐานี ในที่แห่งต้น ทั้งบังเกิดแล้วทั้งบังเกิดแล้วให้ใช้คำว่าทั้งแทนนะ มันจะได้เป็นวิเศษโนพยบทกรรมทาริสมาคือตับปัจจัยที่เป็นคุณนามสองตัวมาสมาธิกันอยู่ คุณนามสองตัวมาสมาธิกันอยู่ ให้เป็นวิเศษโนพยบทใช้คำแทนจะ ว่าทั้งทั้ง ก็ในที่แห่งตนทั้งมันเกิดแล้วทั้งมันเกิดแล้ว เอกโจปุคคลบุคคล บางคนนาเทติย่อมไม่ถวายทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตน สมาตเปติย่อมชักชวนปรังปุคลังซึ่งบุคคลอื่น นี่คือไม่ให้แต่ว่าชักชวน โสปุคคลบุคคลนั้นลปติย่อมได้บริวารสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วยบริวาร แล้วก็โนแล้วก็ใส่เกียร์กุมภามาตัวหนึ่งโนลปติย่อมไม่ได้ โภคะสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ นิพพตะนิพพตฐานีในที่แห่งตนทั้งมาเกิดแล้วทั้งมาเกิดแล้วแล้วก็ประโยคต่อมาเอกโจปุคคลบุคคลบางคน นี่ก็อัตนาทานังนะเทติจะ ย่อมไม่ถวายซึ่งทานด้วยตนด้วยไปจากที่ควบภาคปลังปุครัง นะสมาทเปติจะย่อมไม่ชักชวนซึ่งบุคคลอื่นด้วย โสปุคคลบุคคลนั้น โนลปติยังไม่ได้โภคะสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะ โนลปติยังไม่ได้ บริวาระสัมปทังซึ่งความถึงพร้อมด้วยบริวารนิพพตะนิพพตฐานีในที่แห่งตนทั้งมันเกิดแล้วทั้งมันเกิดแล้ว โสปุคคลบุคคลนั้นวิคาสาโท เป็นผู้เคี้ยวกินเป็นผู้เคี้ยวกินซึ่งวัตถุอันเป็นเด่นแล้วก็หุตวาเป็นวิจรติ ย่อมเที่ยวไปแล้วก็ขึ้นบรรทานมามันเขาวางไว้แค่วิเศษนะเอกโจปุคคลบุคคลบางคน เทติย่อม ถวายทานังซึ่งทานอัตนาด้วยตนจะด้วยก็เป็นจะที่ควบภาค ปรังปุกรัง สมาทเปติจะย่อมชักชวนซึ่งบุคคลอื่นด้วย คือให้ทั้งให้ทั้งชักชวน โสปุกรบุคคลนั้นนี่ละปติย่อมได้ อันนี้เป็นจะที่ควบบทนะเพราะว่าควบทุยพัดสองตัวเท่านั้นเองไม่ต้องใส่ละปติมาย่อมได้โภคะสัมปทังจะซึ่งความถึงพร้อมด้วยโภคะด้วยปริวาระสัมปทังจะซึ่งความถึงพร้อมด้วยบริวารด้วยแล้วก็นิพพตะนิพพตฐานีในที่แห่งตนทั้งมันเกิดแล้วทั้งมันเกิดแล้วแล้วก็จบอิติดังนี้ แล้วก็ต่อมาอาทะ ครั้งนั้น เอโกปันดิตะบุริโส อ่านว่าบุรุษผู้ฉลาดหรือผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่ง สุตวาฟังแล้วตังธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนานั้นแล้วก็จินตตวาอยู่นี่คิดแล้วอิติว่าอโห โอ้ โอ้ใช้ในความอัศจรรย์ใจโหศัพท์เลขที่สัมพันธ์ว่าอะไรนะ อัจฉริยะ ใช่หรือเปล่าท่านสมเนเทีย หลับได้ตลอดเลยสุดยอดมาก แต่ต้องยึดมือถือไปสักหลายหลายวันมั้งเนี่ย หลับได้ตลอด อันนี้ก็เอาโหโอ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นอัจฉริยังอิทังอิทังตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของกรณังอันว่าเหตุนี้อัจฉริยังน่าอัศจรรย์ ก็จะเป็นประโยคลิงกถะคืออัจฉริยังก็ดีทังก็ดีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของกรณังกรณังลิงกถะแต่ว่าเราสามารถทำเป็นประโยคกตวาจกได้ โดยเอาอัจฉริยังเนี่ยเป็นวิกติกตาได้อันว่าเหตุนี้อัจฉริยังเป็นเหตุน่าอัศจรรย์แล้วก็ใส่โหติมาคุมภาคได้ย่อมเป็น แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะ ทำให้มีประโยคสมบูรณ์คือให้คุมได้ก็ทำเป็นกตุวาจกหรือใครจะเป็นลิงกถะก็ถือว่าได้อยู่ อิทานิในการนี้นี่อยู่ตัวนี้อาหารว่าเรากริสามิจะกระทำกรรมังอันซึ่งกรรม อุปยะ สัมปัตติสังวัตนิกังอันประกอบแล้ว ตัวนี้มันเป็นนิกะปัจจัยของตรัตยาทิตาทินะใช้แทนคำว่าประกอบขึ้นมาได้อันประกอบแล้ว ในการยังสมบัติทั้งสองให้เป็นไปพร้อมฉะนั้นบอกประกอบเอามาจากตัวไหนเอามาจากนิกะปัจจัยตัวนี้ จะกระทำซึ่งกรรมเอาประกอบแล้วในการยังสมบัติทั้งสองให้เป็นไปพร้อม แล้วก็อิติดังนี้ อาหะ ไปออกไปก่อนเลยกราบทูลแล้วสทรังกะ พระสัตดาอุทายะคมนกาเลเอาอุทายะแปลพร้อมกับคมนกาเลไปด้วยในการเป็นที่ อะไรลุกขึ้นแล้วเสด็จไปหรือเสด็จลุกขึ้นแล้วไปจะเอาเสด็จมาตรงไหนก็ได้ในการเป็นที่ลุกขึ้นแล้วเสด็จไปใช่ไหมอุทายะตัวนี้คืออะไรปัจจัย อุทายะคืออะไรปัจจัย เพิ่งท่องมากฎ6ข้อที่ผ่านมาเอง ตวาไงที่มีอุปสรรคอยู่หน้าแปลงตัวหน้าที่เป็นยะนี่ไง ฉะนั้นยะตัวนี้คือตัวหน้าที่ปัจจัยเนี่ยมีอุปสรรคในฐานท่านในความยืนอยู่ ฉะนั้นตัวนี้คือปุพพกาลกริยาในคมนะขีดนะในการเป็นที่เสด็จขึ้นลุกขึ้นแล้วเสด็จไป ว่าเปิดตรงนี้ พันเตข้าแต่พงษ์ผู้เจริญตุมเหนว่าพงษ์ทั้งหลายคาถะ ขอจงรับ ภิกขังซึ่งภิกษาอามหากังของข้าพงษ์ทั้งหลายสเวนในวันพรุ่ง อิติดังนี้ สถานพระศาสดาปุจิตถามในอิติว่าปณะ ก็ อาจถวนความต้องการ กิตเกหิภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใส่กิยากุมภาคอัตถิหรือโหติก็ได้มีอยู่ เตแก่ท่าน อิติดังนี้ อันนี้ก็ใครบัณฑิตบุริโสว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตหรือจะใช้ว่าอุบาสโกก็ได้หรืออีกหน้าหนึ่งก็ใช้อุบาสกละอุบาสโกก็ได้อุปาสโกโนอุบาสก อาหกับทุไลติว่า พันเตข้าแต่พระพุทธเจริญอัถวนความ ต้องการ ภิกขุหิด้วยภิกษุหลายสพเพหิทั้งปวงแล้วก็อัตถิละโหติก็ได้มีอยู่มีแก่ข้าพระองค์อิติ ดังนี้ ประโยคต่อมานี่นิวา อธิวาเสสิเนี่ยเป็นเหตุกัตตุวาจกนะ ตัวที่ขาดไปคือนิมันตนังหรือวัจนังก็ได้ สถานพระสัตดานิมันตนังยังคำนิมนต์หรือถ้าใครไม่ได้ก็วัจนังตัวเดียวก็ได้ยังคำอธิวาเสสิให้อยู่ทับแล้วก็คือรับกิจนิมนต์อ่ะแต่ว่าต้องแต่งเป็นเหตุกัตตุวาจกแปลก็ต้องแปลเป็นเหตุกัตตุวาจกก็คืออานอพระสัตดายังคำนิมนต์หรือยังคำให้อยู่ทับแล้ว โสปิอุปาสโกนอุบาสกแม้นั้นปวิสตวาเข้าไปแล้วคามังสู่บ้านแล้วก็ อุโคเสนโตวิจริเห็นไหมอันตาปัจจัยตัวนี้แปลพร้อมกับกริยาหลักมาเลยต้องแปลพร้อมกันรัตมังคืออภันตรกิริยาในวิจริ เที่ยวเป่าร้องอยู่แล้วอิติว่า อมตาตา ดูก่อนพ่อ เจ้าแม่หรือพ่อก่อนดูก่อนแม่และพ่อทั้งหลาย ประโยคนี้ตัวประธานคือภิกขุสังโฆวัตตปัจจัยแต่ปัจจัยที่เป็นกรรมวัตถุตัวประธานจะวางไว้หน้าเกียรติภาคนี่แหละ อานามูแห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมยาอัน ข้าพเจ้า หรืออันเล่าเอาคำกลางๆอะไรมยา อันข้าพเจ้านิมันติโตนิมนต์แล้วสวาตนายะ อันนี้คือเพื่อพัดบริโภค จริงมันจะหนุนคำว่าเพื่อพัดบริโภคขึ้นมาแต่นี่คำไม่ต้องหนุนมาแล้ว แปลเหมือนมีมันอยู่เลยเพื่อพัดบริโภคส่วนสวาตนายะเนี่ยอาจจะมีในวันพรุ่ง ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นจตุติครับแปลว่าเพื่อเป็นสัมปทานะในนิมันติโต อานามูแห่งพระพุทธเจ้าอานามูแห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็น ประมุข อันข้าพเจ้านิมนต์แล้วเพื่อพัดบริโภคอาจจะมีในวันพรุ่ง โยปกโรนบุคคลใด ตะโกติย่อมอาจอันนี้มันไม่สมบูรณ์ต้องใส่ทาตุงขึ้นมาเพื่ออันถวาย ยัตกานังภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายมีมานเท่าใด โสปกโรนบุคคลนั้น เทตุจง ให้ ตันตุราทีนิโยวัตถุนิเข้ามา ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวสารเป็นต้นอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ยาคุอาทีนังวัตถุนาง แก่วัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มเป็นต้นเห็นไหม วัตถุนางตัวนี้เป็นจุติพัฒน์เป็นสัมปทานะในอัฏฐายะ อัฏฐายะตัวนี้จะเป็นสัมปทานะใน เทตุที่เป็นกิริยากุมภาค เพื่อประโยชน์แก่วัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มเป็นต้นแล้วก็ตัตตกานังโยภิกขุนังขมาตัวนี้แปลว่าอะไร เพื่อ อะไร จงถวายหรือจงให้ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวสารเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่วัตถุทั้งหลายมี ข้าวต้มเป็นต้นแล้วก็ตตการนางภิกขุนังเพื่อ ภิกษุทั้งหลายมีประมาณ เท่านั้นฉะนั้นตัวนี้ก็เพื่อตัวนี้ก็จะแปลว่าแก่ก็ได้นะ เพื่อหรือแก่ก็ได้เพื่อประโยชน์แก่วัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มเป็นต้น เพื่อภิกษุทั้งหลายมีมันเท่านั้น แล้วก็ ประโยคต่อมา มายังเราทั้งหลายปจาปิตวามันไม่รู้เป็นเหตุกัตตุวจกเป็นกิริระหว่างที่ไม่รู้เป็นเหตุกัตตุวจกเราต้องยกมาแปลด้วย ยังกันละกัน ยังกันละกันให้หุงต้มแล้วเอกสมิงถาเดในที่หนึ่งหรือในที่แห่งหนึ่งแล้วก็ทัสสามะจัก ถวายทานังซึ่งทาน ก็จบอิติ ดังนี้ ใหม่ๆหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่เคยมีอยู่ในหลายเรื่องนะที่มันเป็นข้อความ ซ้ำๆกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าออกมาก็ คนจะได้ด้วย แต่ว่าตัวส่วนที่สำคัญคือหลังจาก จบดังนี้แล้วตั้งแต่อเถโกมาตัวเนี้ย ถ้าไม่ได้ดูมาเนี่ยบางคนก็แกะได้ บางคนก็ แกะไม่ได้ แต่นั้นเวลาอยู่ในบาลีสนามหลวงมัน ตื่นเต้น มันแกะไม่ถูกพออยู่ในห้องเรียนธรรมดาแกะได้สบายมากพออยู่ ในห้องสอบ สนามจริงอ่ะ แกะไปอีกอย่างหนึ่งนะ มันก็เลยไม่รู้เป็นยังไงมันตื่นเต้น กลัวจะผิดมากคิดลึก จริงมันก็แกะไปตามสบายแหละแต่ว่าเราคิดลึกไป นึกว่ามันออกในบาลีสนามหลวงมันไม่น่าจะออกง่ายขนาดนี้มันต้องลึกซึ้งมากกว่านี้ แต่นั้นคือ อ้าวแกะไปตาม อะไรที่ควรจะเป็นแหละคือตามหลักการแปลตามหลักไวยากรณ์แหละไม่ต้องคิดลึกมาก โอเคครับ